สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะในช่วงบ่ายเด็กๆก็จะมาเจอกันกับ Kru Fern นะคะในรายวิชาการอ่านพัฒนาการเขียนนะคะในชั่วโมงที่สองนะคะตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกานะคะวันนี้ Kru Fern ก็จะพาเด็กๆนะคะไปเรียนรู้ต่อจากคาบการอ่านพัฒนาการเขียนนะคะคาบเมื่อเช้านะคะเมื่อเช้าเด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่า
คำนะคะที่อยู่ในหัวข้อรู้จักคำนำเรื่องนะคะมีคำว่าอะไรบ้างนะคะซึ่งในช่วงบ่ายในวันนี้นะคะ Kru Fern ก็จะพาเด็กๆไปฝึกอ่านเนื้อเรื่องนะคะ บทที่เจ็ดในหนังสือภาษาพาทีกันนะคะที่มีชื่อเรื่องว่านักคิดสมองใสนั่นเองนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวไปฝึกอ่านเนื้อเรื่องพร้อมกันกับ Kru Fern นะคะ นักคิดสมองใส ภูผาและน้ำใส มีเพื่อนที่สนิทกันมาก คือ พี่ส้มปล่อยโมง และน้องข้าวเม่า เพราะบ้านของแต่ละคนอยู่ใกล้ใกล้กัน ถ้าวันไหนไม่ไปโรงเรียน หลังจากช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านแล้ว ก็จะไปเล่นหรืออ่านหนังสือที่บ้านของแต่ละคน ผลัดเปลี่ยนกันไป เช้าวันนี้ทุกคนมาบ้านพี่ส้มปล่อย วางแผนกันว่าหลังจากดูโทรทัศน์รายการเด็กสมองใสหัวใจนักคิดแล้วจะลงไปเล่นโยนห่วงที่หน้าบ้าน แต่ยังไม่ทัน ได้ ลง ไป เล่น ฝนก็ตกลงมาสู้ใหญ่ ครู่เดียวก็หยุด แสงแดดแผดจ้า ทันที ทุกคนร้องออกมา โดยไม่ได้ นัด หมาย พร้อม ตบมือเป็นจังหวะ ฝนตกแดดออก นกกระจอก เข้า รัง พี่ส้มป่อย ร้องต่อทันที ว่า เด็ก ดีตีถัง เสียง ดังโป้งเป้งโป้งเป้ง โป้ง เป้ง เด็ก เด็ก พากันหัว เราะ และร้องตามพี่ส้มป่อย น้องข้าวเม่า ออกไป ยืนที่นอกชาน โอ้โห รุ้งกินน้ำสวยจัง มีตั้งหลายสีแน่ พูดพร้อมกับ ชี้ให้พี่พี่ดู อยากเล่นกับรุ้งจังเลย พวกพี่พี่ยิ้ม คิดว่า น้องพูดเล่น แทนที่พี่ส้มป่อย จะปฏิเสธ กลับบอกว่า ตกลง เดี๋ยวจัดให้ พี่ส้มป่อยเดินไป หยิบ ขวดฉีดน้ำพรมผ้า ไป ลงไปข้างล่าง เราจะไป ทำรุ้งเล่นกัน น้องน้องทำหน้าสงสัย ทั้งหมดลงไปยืนกลางแจ้ง พี่ส้มปล่อยบอก ให้ทุกคน หันหลังให้ดวงอาทิตย์ แล้วพี่ส้มปล่อย ก็ ยกขวดขึ้นสูง ฉีดน้ำออกมาเป็นฝอย ละอองน้ำ เมื่อกระทบกับแสงแดด กลายเป็นรุ้งเจ็ดสีสวยงาม น้องข้าวเม่าและ น้ำใส ส่งเสียงกรี๊ดกราดตื่นเต้น ทุกคนผลัด กันฉีดน้ำมงถึงกับ ออกปาก เล่นได้ทั้งวันก็ไม่เบื่อนะ แต่พี่ส้มปล่อย บอกว่า ถ้าเล่นทั้งวัน ก็ไม่ประหยัดน้ำนะสิเธอ นี่หมดไปตั้งหลายขวดแล้ว น้องน้องหัวเราะ แล้วพี่ส้มปล่อยรู้ได้ยังไง ว่าทำอย่างนี้แล้วเกิดรุ้งกินน้ำ ภูผาถาม พี่ก็อ่านหนังสือนะสิ อยากรู้อะไร สงสัยอะไร หา หนังสือมาอ่าน แล้วพี่ก็ทดลองทำด้วยตัวเอง รู้ไหมว่า รุ้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั้น จะเกิดหลังฝนตก เฉพาะตอนเช้า หรือตอนเย็น พี่ส้มปล่อยอธิบาย พี่ส้มป่อยเก่งจังเลย น้ำใสตบมือนำ ทำให้ เพื่อนเพื่อนทำตาม พี่ส้มป่อยเลย ยิ้มหน้าบาน เอ้า ขึ้นบ้าน พี่จะทดลองอะไรให้ดูอีกอย่าง พี่ส้มป่อยบอก น้องน้องรีบเดินตาม ต่างสงสัยใคร่รู้ว่าพี่ส้มป่อยจะทดลองอะไรอีกนะ พี่ส้มป่อยบอกว่าพี่จะทดลองทำให้น้ำมะนาวเปรี้ยว กลายเป็นน้ำมะนาวหวานได้ แล้วนักวิทยาศาสตร์ส้มป่อยใช้มีดผ่ามะนาว เขี่ยเมล็ดออก บีบน้ำมะนาวใส่ถ้วย แล้วให้ทุกคนลองชิมเป็นการยืนยันว่าน้ำมะนาวเปรี้ยวจริง จากนั้นพี่ส้มป่อยก็เติมน้ำเชื่อม เหยาะเกลือนิดหน่อย ใช้ช้อนคน เติมน้ำแข็ง แบ่งใส่ถ้วยให้ทุกคนดื่ม อื้อฮือ หวานดี มีเปรี้ยวนิดนิด อร่อยจัง โหม่งพูดออกมาเป็นคนแรก ภูผาดูเหมือนจะคิดได้ทัน หัวเราะดังลั่น นักวิทยาศาสตร์ส้มปล่อยทำน้ำมะนาวให้เรากิน นี่เอง ทุกคนคิดได้ เลยหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน แต่นี่ก็เป็นผลจากการทดลองนะ พี่ทดลองทำมาหลายครั้งแล้ว ถึงได้รสชาติที่อร่อยอย่างนี้ พี่ส้มปล่อยบอกด้วยความภูมิใจ ดูในหัวข้อต่อไปนะคะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านสระ สระตรงนี้นะคะ อ่านว่า เอ สระตัวนี้อ่านว่า แอะ ตรงนี้เรียกว่า ไม้ไต่คูนะคะ อ่านแจกลูก เกกอเอเก กอแอะแกะ ตอเอเต ตอแอะแตะ ปอเอเป ปอแอะแปะ ต่อไปค่ะ ขอเอเค ขอแอะแค ชอเอเช ชอแอะแช ผอเอเพ ผอแอะแพต่อไปค่ะแถวที่สามคอเอเค คอแอะแคะ นอเอเน นอแอะแนะ ลอเอเละ ลอแอะและ ต่อไปค่ะ สระเอะเมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปอะเป็นไม้ไต่คูนะคะ อ่ะ เด็กๆมาลองฝึกอ่านกันดูนะคะ กอเอะงอเกง นะคะสระเอะตรงนี้จะเปลี่ยนสระอะนะคะเป็นไม้ไต่คูแล้วเพราะว่ามีงองูเป็นตัวสะกดสอเอะงอเสงพอเอะงอเพ่ง ลอเอะงอเล็งนะคะต่อไปค่ะคำตรงนี้จะมีนอหนูเป็นตัวสะกดปอเอะนอเป็นเห็นไหมคะสระอะตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูแล้วนะคะ ขอเอะนอเข็น หอ เอะ นอเห็น ยอ เอะ นอเย็น นะคะอ่ะต่อไปตอเอะมอเต็มนะคะสระอะตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูแล้วเพราะว่ามีมอม้าเป็นตัวสะกดขอเอะมอเข็มคอเอะมอเข็ม ลอเอะมอ เล็มนะคะต่อไปดอเอะกอเด็กสระอะตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูขอเอะกอเขก ชอเอะกอเช็คลอ เอะ กอเล็กนะคะ บอเอะดอเบ็ด ปอเอะดอเป็ด ขอเอะดอเข็ด ชอเอะดอเช็ดนะคะกอ เอะบอเก็บ จอ เอะบอเจ็บ หอเอะบอเห็บ ลอ เอะ บอเล็บนะคะสระแอะค่ะมีตัวสะกด จะเปลี่ยนรูปสระอะเป็นไม้ไต่คูเหมือนกันนะคะอย่างเช่นคำว่าขอ แอะงอแข็งนะคะเด็กๆก็จะเห็นว่าสระอะตรงนี้นะคะจะมีการเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูนั่นเองนะคะ อ่านสะกดคำนะคะเด็กพยัญชนะต้นคือดอเด็กสระคือสระเอะตัวสะกดคือกอไก่สะกดว่าดอเอะกอเด็กนั่นเองนะคะเก็บพยัญชนะต้นคือกอไก่สระคือสระเอะบอใบไม้เป็นตัวสะกดสะกดว่ากอเอะบอ เก็บนะคะต่อไปค่ะเห็ดพยัญชนะต้นคือหอหีบสระคือสระเอะตัวสะกดคือดอเด็กนะคะสะกดว่าหอเอะดอเห็ด นะคะต่อไปค่ะคำว่าเกล็ด พยัญชนะต้นมีสองตัวก็คือกอไก่กับลอลิงสระเอตัวสะกดดอเด็ก อ่านสะกดว่ากอลอเอดอเกล็ดนะคะ ต่อไปคำว่าเหม็นค่ะ พยัญชนะต้นก็จะมีสองตัวก็คือหอหีบกับมอม้า สระคือสระเอ ตัวสะกดคือนอหนู สะกดว่าหอ มอ เอ นอ เหม็นนะคะ ต่อไปคำว่าเหล็กก็เหมือนกัน พยัญชนะต้นสองตัวคือหอหีบกับลอลิงนะคะ สระเอ ตัวสะกดคือกอไก่นะคะ เหล็กสะกดว่าหอลอเอกอเหล็กนะคะ อ่านว่าเหล็กนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าแข็งเมื่อตะกี้ พยัญชนะต้นคือขอไข่ สระคือสระแอะนะคะ ตัวสะกดคืององู แข็ง สะกดว่าขอแอะงอ แข็งนั่นเองนะคะอ่าต่อไปอ่านคำและสังเกตเสียงสระ เตะ แตะ เละ และ เกะ แกะ เด็ก เล็ก เก็บ เห็ด เช็ด เล็บ เห็น เป็ด น้ำ แข็ง แข็ง แรง เข้ม แข็ง ดิน แข็ง ต่อไปฝึกอ่านประโยคค่ะ เด็กๆดูนะคะว่ามีประโยคอะไรบ้าง รุ้งกิน น้ำ บน ท้อง ฟ้า มี เจ็ด สี วันนี้เด็กเด็ก มาเล่นที่บ้าน พี่ส้มปล่อย ภูผา และ น้ำใส มีเพื่อนสนิทหลายคน น้องข้าวเม่า อยากทดลองทำรุ้งกินน้ำ พี่ส้มปล่อย ทดลอง ทำน้ำมะนาวให้เด็กเด็กชิมนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวอย่างประโยคต่อไปอ่านคล่องร้องเล่นนะคะ มีชื่อเรื่องว่าสายรุ้ง สายรุ้งมีเจ็ดสี ดูให้ดี สีสวยงาม แดงแสด เหลืองเขียวตาม น้ำเงิน คราม ม่วงเรียงไป สายรุ้ง ทาบท้องฟ้า งามจับตา สีสดใส บอกฟ้า แม้ ลาไป ฝน ตก ใหม่ จะ กลับมา ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบทอ่านคล่องร้องเล่นนะคะ ที่มีชื่อว่าสายรุ้งนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะจากเนื้อเรื่องเด็กๆพอที่จะอ่านกันได้ไหมคะอ่าคุณครูก็จะอ่านไปอย่างช้าๆนะคะ เผื่อว่าใครที่อ่านหนังสือไม่คล่องนะคะ เด็กๆก็จะได้ฝึกอ่านไปพร้อมกันกับคุณครูด้วยนะคะ ซึ่งในเนื้อเรื่องนักคิดสมองใสนะคะ เด็กๆก็จะเห็นแล้วว่า อ่ากลุ่มของเด็กๆนะคะ ก็ได้สลับกันนะคะ ถ้าเกิดวันไหนที่ไม่ไปโรงเรียนนะคะ หลังจากที่ช่วยงานพ่อแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปเล่นหรือว่าไปอ่านหนังสือนะคะของบ้านเพื่อนๆนะคะ สลับวนเวียนเปลี่ยนกันไปนะคะ บ้านคนนี้บ้าง บ้านคนโน้นบ้างนะคะ และเด็กๆก็ได้ไปที่บ้านของพี่ ส้มปล่อยใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ไปทำในส่วนของรุ้งกินน้ำแล้วก็การทดลองของ พี่ส้มปล่อยนะคะ ก็คือการทำน้ำมะนาวนะคะ จากน้ำมะนาวเปรี้ยวนะคะ ให้เป็นน้ำมะนาวหวานนะคะ ซึ่งพี่ส้มปล่อยบอกว่าก็เป็นการทดลองเหมือนกันนะ เพราะว่าพี่เนี่ยทดลองหลายครั้งเหมือนกันกว่าจะได้รสชาติที่อร่อยนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อเด็กๆอ่านเนื้อเรื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูก็พาน้องไป ดูนะคะ เกี่ยวกับสระเอะสระแอะ แล้วก็ไม้ไต่คูนะคะ ถ้าเกิดสระเอะกับสระแอะนะคะ ผสมพยัญชนะต้นนะคะ ผสมพยัญชนะแล้วไม่มีตัวสะกดสระเอะ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสระเอ สระอะนะคะ ที่อยู่ในคำก็จะยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่สระเอะกับสระแอะนะคะ มีตัวสะกดเข้ามาผสมอยู่ในคำนะคะ สระอะนะคะ ที่อยู่ด้านหลังก็จะเปลี่ยนรูปนะคะ เป็นไม้ไต่คูแทนนะคะ ซึ่งเด็กๆก็ได้ฝึกอ่านคำไปนะคะ ครูคิดว่าเด็กๆก็น่าจะ ใช้ในส่วนของสระเอะกับสระแอะได้ถูกต้องแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมในวันนี้นะคะ ที่ Kru Fern จะให้นักเรียนทำนะคะ นั่นก็คือจะให้นักเรียนนะคะ คัดลายมือนะคะ คัดลายมือ บทอ่านคล่องร้องเล่นนะคะ ที่มีชื่อเรื่องว่าสายรุ้งเมื่อตะกี้นะคะ ที่เรียนฝึกอ่านไปนะคะ คัดลงไปในสมุดวิชาภาษาไทย หรือสมุดวิชาการอ่านพัฒนาการเขียนที่น้องๆใช้อยู่นะคะ คัดตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ ไม่คัดตัวเต็มบรรทัดนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆลองคัดตัวครึ่งบรรทัดดูบ้างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวในระดับชั้นปสาม ปสี่ ปห้า หรือว่าระดับชั้นสูงขึ้นไปเด็กๆจะต้องเขียนหนังสือตัวครึ่งบรรทัดนะคะ ก็เลยอยากจะฝึกฝนให้นักเรียนคัดตัวครึ่งบรรทัดนะคะ ให้เป็นนะคะอ่ะ หากนักเรียนคัดลายมือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ให้คุณครูด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะดูว่าใครที่คัดลายมือตัวครึ่งบรรทัดได้สวยงามบ้างนะคะ เผื่อว่าเดี๋ยวมีการประกวดคัดลายมือ คุณครูก็จะได้ทำการส่งน้องไปแข่งขันนะคะอ่าถ้าเกิดใครที่ส่งมาแล้ว Kru Fern ก็จะทำการเช็คเวลาเรียน แล้วก็เช็คในส่วนของการส่งงานให้นะคะ เด็กๆก็สามารถพักตามอัธยาศัยได้เลยนะคะ เพราะว่าคาบนี้เป็นคาบเรียนสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ ในรายวิชาการอ่านพัฒนาการเขียนในช่วงบ่ายคาบสุดท้าย Kru Fern ก็จะมีกิจกรรมให้น้องๆเรียนรู้เพียงแค่นี้นะคะ เวลาที่เหลือน้องก็สามารถทำงานที่คุณครูมอบหมายให้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ Kru Fern ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ